อาชีพแบบไหนใช้พระอะไรของหลวงพ่อกวย เหมาะสมดีที่สุดแหม เรียกร้องกันมามากว่าอาชีพไหนแบบอะไรเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมโอ้ยจั่วหัวแบบนี้ ใช้พระอะไรของหลวงพ่อกวยขุนแผนสิครับเมตตามหาเสน่ห์นะอย่าง พนักงานต้อนรับพนักงานบริการ น้องผู้หญิงที่เป็นพริตตี้นะครับเป็นพริตตี้หรือผู้ชายที่เป็นเกรดอย่างหน้าร้านรวงหน้าบริษัทที่ต้องการคนเข้ามหาศาลพูดจาพาใสพูดจาพาทีมีคนยินดีต้อนรับอ่ะขุนแผนนี่ขุนแผนของหลวงพ่อกวยโอ้ยราคาเริ่มต้นก็หลักพันพันห้าสองพันสามพันในพิธีจดจุดลิพิธพรชัยหรือสีพึ่งนะสีพึ่งจันเพนที่ผมเพิ่งทำไปเนี่ย หรือคาถาก็ได้นะคาถามหาเสน่ห์ของหลวงพ่อเอหิมะมะนะโมพุทธายะนะมะพะทะนี่น้องๆหนูๆเลยที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการบริการนะครับใช้คาถาขุนแผนเห็นผลกันมานักแล้วนะครับส่วนเมตตามหานิยมก็เป็นพื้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 นๆเลยใช้แม่นางกวักนะครับกุมารทอง หรือใช้คาถาเกี่ยวกับ เมตตาต่างๆที่เคยให้ไว้นะครับก็ฝากไว้ด้วย อี พี นี้ก็คือเน้นความเมตตาซึ่งอันจริงมันมีหลากหลายนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ขุนแผนของกวย ขุนแผนของหลวงพ่อกวยนี่ชะงัดนักสำหรับอาอาชีพที่ต้องใช้เสน่ห์นะครับฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ